ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูต้นหอมที่ปลูก3วันนะคะ อันนี้ปลูกใส่ในกล่องโฟมนะคะ ทีแรกก็ เอาพลาสติกคว่ำค่ะ คว่ำไว้ก็คือกันพวก ตั๊กแตนมากินตอนกลางคืน แต่ต้นหอมนี้ไม่เป็นอุปสรรคต่อพวกตั๊กแตนนะคะ พวกตั๊กแตนหรือแมลงต่างๆ เขาไม่ชอบกินนะคะ ในกระถางนี้ที่ปลูกกล่องโฟมนะคะ ปลูกแค่3วันนะคะ มันก็จะมีต้นข่าวปลานะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศด้วยค่ะ3วันนะคะ อันนี้วันนี้ก็มารดน้ำธรรมดานะคะ โดยใส่ในปลูกใส่ในกล่องโฟมค่ะ อันนี้ก็3วัน อันนี้ต้นข่าวป่านะคะ อันนี้ ต้น ไดโนเคลนะคะ ปลูกไดโนเคลไว้ อันนี้เคปกูดเบอรี่หรือธงเทงฝรั่งนะคะ ปลูกค่ากันค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ3วันค่ะ3วันได้ยาวขนาดนี้ อันนี้ หลังจากกินธงเทงไปแล้วนะคะ ส่วนตัวก็เอา ต้นเคปกูดเบอรี่ค่ะ ต้นธงเทงหรือต้นเคปกูดเบอรี่นะคะ ส่วนตัวก็ พอปลูกแล้วก็ มาปัดลงใส่ในกระถางนะคะ ก็จะเป็นต้นแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ธงเทงฝรั่งหรือเคปกูดเบอรี่ค่ะ พอมันเกิดในกระถางนี้นะคะ ส่วนตัวมันจะเป็นหย่อมกระจุกอยู่ ก็เลยดึงแยกมันแล้วก็ เอามาลงใส่ในกระถางเนี้ยค่ะ ใส่กระถางนี้ยาวเลย วันนี้เรามารดน้ำกันนะคะ อันนี้ตั้งแต่ปลูกมายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ ปลูกไว้กินนะคะ หอมนี้เป็นอะไรที่ เราใช้แทบจะทุกวันนะคะ ก็เลยปลูกไว้ค่ะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นโรงเพาะชำของนางค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกหอมนะคะ แต่พวกนี้เป็นพวกสละค่ะ สละ ปลูกใส่ในขวดพลาสติกไว้นะคะ กำลังเกิดเยอะเลยค่ะ เป็นสละค่ะ พอกินเสร็จก็ใส่ขวดพลาสติกไว้ แต่อันนี้ที่เห็นเนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นลิ้นจี่จักรพรรดินะคะ มันก็ยาวแล้วค่ะ แต่ถ้าใส่ปุ๋ยคอกเยอะเขา ใบของเขามันก็จะไหม้นะคะ ส่วนตัวก็ <laughs> เจอประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วค่ะ ก็จะไม่ใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ อันนี้มาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะ ในเพาะชำไว้อะค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ วันนี้กิจกรรมของนางก็คือมารดน้ำต้นหอมค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย